สวัสดีจ้า Ma'am สินจ้า Ma'am สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ประจำวันที่ 5 เดือนกันยายนปี 2563 ราคาทองสปอตปรับตัวลงจากแรงเทขายสินทรัพย์ปลอดภัย ภายหลังสหรัฐออกมาเปิดเผยข้อมูลการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนสิงหาคม ที่ออกมาแข็งแกร่งเกินคาด ตลอดทั้งสัปดาห์ราคาปรับลงรวม 150 บาทสำหรับราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 5 เดือนกันยายนปี 2563 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:32 น.ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,600 บาท ขายออก 28,700 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 28,091 บาท 48 สตางค์ ขายออก 29,200 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำที่ 5 เดือนกันยายนปี 2563 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:32 น.ราคาของครั้งที่ 1 ก็ปรับลดลงไป 100 บาทด้วยกัน Ma'am สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของ Ma'am สินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ Ma'am สินนำเสนอในทุกๆวัน ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถสอบถามได้นะคะ หรือว่าอยากจะพูดคุยทักทายอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมแล้วพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ